เรามาแกะลวดที่เขาจะมัดเนาะ นะ เนาะเราจะดึงเทละเส้นเทละเส้นก่อนเนาะ เอาขอกราบสบายดีเนาะและก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเบาคม อ่าตามเส้นเก่าเส้นเดิม <coughs> แต่ว่าเมื่อมาเมื่อนี้เราจะมาใส่น้ำมาจับอันนี้ เนาะเพราะว่าเราได้ใส่แล้วเนาะ อ่าเมื่อวานนี้เนาะเราก็ได้ใส่แต่ว่า ยังบ่ทันเบิดเทื่อเนาะเราหากก็ใส่สามเส้นเนาะ แล้วก็มีอีกหาวใหม่พร้อมเนาะนี่ข้าพเจ้าตอกใส่ นี่นี่ ทำอิฐเนาะเราจะใส่ไม้เนาะหลังจากนั้น สามเส้นเราใส่ น้ำมาจับเนาะแล้วก็ยังอีก สองเส้นเนาะเพราะว่าเราจะใส่ห้าเส้นเนาะ เราจะใส่ห้าเส้น อันนี้เราจะมาใส่เลยเนาะเราจะใส่คนเดียวเนาะเพราะว่าเราใส่คนเดียวเนี่ยมันยาก เรางัดงัดให้มันเข่งเนาะ ดึงให้มันเข่งแล้วก็จะคอยตอก เนาะแต่ว่าซุมนี้เราเราก็ยังบ่ทันได้ตอก ตะปูเถื่อเนาะแต่ว่าเรา อ่าดึงเข่งไว้แล้วก็เราตอกจุดใดจุดหนึ่งเนาะแต่ว่าแต่ละเสาแต่ละลักนี่เรายังบ่ทันได้ตอกเนาะ แต่ว่าเราจะใส่เบิดเนาะเบิดห้าเส้นแล้วก็จึงคอยตอกทีหลังเนาะ โอเคเราจะสามารถเข้าชมเข้าติดตามคลิปนี้แบบยาวๆกันเลยเนาะไปเลย เอ ถือว่าตอนนี้เราจะใส่เรียบร้อยแล้วเนาะยังอีกสองเส้นเนาะเราใส่ ขึ้นเทิง เนาะให้มันสูงกว่าเก่าเนาะ แต่ว่า ก็ยาวพอสมควรเนาะนำมาจับนี่ เนาะ ร้อยเมตรเนาะมันเขียนว่าร้อยเมตร เนาะแต่ว่าสามเส้นที่เราใส่แล้วเนาะ เนาะมันจะบ่ถึงร้อยเมตรเนาะ ทั้งหมดนี่ อ่าเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดเมตรเนาะเราแทกเรียบร้อยแล้วเนาะบ่ถึงร้อยเนาะแต่ว่าเราจะมาใส่ เนาะ ถือว่าก่อนอื่นเราจะมาแกะเชือกนี้เนาะเรามาแกะลวดที่เขาจะมัดเนาะ Bảo sinh tên luôn này mà là đủ người ta là mình đắc mà
แล้วคันแล้วลำมาเต็มกูตาเล่เลยไม่หนักกูตาเลยไม่หนักไอ้มาก็อยู่บน มันโนเต็มมือยังกูละรามไอ้ตักเนาะ ยัง
nhục từ
อืม ตะเลวเจ้าเอ้ นั่นเจ้าสังอยู่บนเตยมาให้ละเจ้าอยู่ตักราม เวเองนั่นมีตา ไปไม่ตาเลย
เออมา ถ้าว่าทางเทิงฮะประมาณนี้เนาะระยะห่างมัน เนาะเราจะดึงเทื่อละเส้นเทื่อละเส้นก่อนเนาะ เนาะ แต่วิธีเฮาเข่งเนาะ เฮาจะเข่ง เนาะเราจะเกี่ยวใหม่ตัวนี้เนาะ เกี่ยวใหม่ นี่ เราจะเกี่ยวใหม่ตัวนี้ เพียยอมมือเพีย มันจะยากเนาะทำคนเดียวนะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะไม้ออกเลย ว้าย เมื่อยเมื่อยเมื่อยทุกคนเนาะ เฮ็ดคนเดียวมันลำบากหลาย โอเคเนาะแต่ว่าเฮาก็มาใส่น้ำมาจับเนาะก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ประมาณ เนาะตั้งแต่พุ่น เนาะตั้งแต่ต้นพุ่นเนาะจนฮอดพี่เนาะทุกคน เนาะ อันนี้มันเฮาจะใส่โค้งหนึ่งเนาะสุดประมาณนี้ เนาะแต่ว่าความยาวมันก็ประมาณอยู่ หาเก้าสิบปลายเมตรเนาะบ่ถึงร้อยเนาะทุกคน แต่ว่าแต่นี้อีกต่อไป อืมแต่นี้ไปพุ่นเนาะเราจะใส่ทีหลังเนาะเอาไว้มื้อหน้ามื้อเนอ เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราก็จะเตรียมพักผ่อนเพราะว่าเที่ยงแล้วเนาะ อันนี้ก็ประมาณสิบสองโมงยังเนาะเราก็หิวข้าว <coughs> หิวข้าวก็เลยพักผ่อนเนาะ แต่ว่าการเฮ็ดเนาะก็ยังบ่ทันสำเร็จเทื่อเนาะเพราะว่า บางลักเนาะเราจะตอกแล้วเนาะตะปูจะคือจังซี่เนาะเราตอกแล้วเนาะ ตอกเบิด เนาะแต่ว่าบางลักเนาะก็ยังบ่ทันตอก เนาะ เพราะว่าการเราตอกนี่เราใช้เวลา อ่าซักษะเนาะอาจจะตอกทีหลังเนาะคือซุมนี้ก็ยังบ่ทันใส่เทื่อ เนาะอาจจะตอกบางจุดบางจุดเนาะ สองสามลักในเฮากายเราจะตอกอ่าจุดหนึ่งเนาะแต่ว่ายังบ่ทันเบิดเนาะเฮาตอก เอาไว้มื้อหน้ามื้อหนึ่งเราจะไปตอกใหม่เนาะถ้าว่าเราได้ อ่ายังอ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราจะ มาตอกทีหลังเนาะให้มันละเอียดเราจะมาแปลงทีหลังเนาะ อ่าระยะห่างความถี่เราต้องการส่ำใดเราจะไปแปลงทีหลังเนาะทุกคน อ๋อโอเคเนาะแต่ว่าผ่านการมาเฮ็ดหัวเนาะของข้าพเจ้าเนาะมายังอ่าน้ำมาจับหรือว่าลวดน้ำเนาะ ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยในมื้อนี้เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เบิดเทื่อเนาะดังทุกคนเห็นแล้วเนาะเฮาก็ได้อัดคลิปเนาะหาแต่ถ่ายถ่ายเป็นระยะระยะเนาะ ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเพียงส่ำนี้เนาะแต่ว่าโอกาสหน้าหั้นเนาะเราจะไปเสริมใหม่เนาะเราจะต่อเนาะบอนมันสุดหั้นเนาะต่อไปลงลมอีกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็จะพักผ่อนเพราะว่าหิวข้าว หิวน้ำเนาะ น้ำข้าพเจ้าก็ได้ถือแต่ว่าข้าวเนาะข้าพเจ้าบ่ได้ถือเนาะก็เลยหิวข้าวก็เลยพักผ่อนอันนี้ก็เวลาประมาณอยู่สิบสองโมง ยังเนาะ แต่ว่าผ่านการเคลื่อนไหวของข้าพเจ้าในมื้อนี้ ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยเพียงบ่ได้แต่ว่าก่อนเฮาสิอำลาพาจาก เนาะข้าพเจ้าขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เนาะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปเนาะและก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่นจบลงเพียงบ่นี้เลยเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเอาขอขอบใจ